สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขูสุขคนกันแล้วกันครับมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วอ้ายปองชัยนะครับมารายงานตนรายงานตัวอีกแล้วครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับคันอ้ายปองชัยมานี่ต้องมีแนวพาพี่น้องเฮ็ดอีกแน่นอนเลยแม่นบ่ <laughs> ตลอดเลยอ้ายปองชัยนี่มายามใดก็มีแต่แนวพาเฮ็ด คือเก่าเหมือนเดิมแล้วครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับกสิมีแนวพาพี่น้องเฮ็ดคือเก่าเหมือนเดิมนั่นแหละครับมื้อนี้อ้ายปองชัยจะพาพี่น้องนะครับไปเฮ็ดค้างบวบงูนะครับหลังจากที่ผมปลูกบวบงูบวบงูเออไว้ระยะหนึ่งแล้วนะครับพี่น้องครับประมาณอ่าอาทิตย์กว่าๆจะจะเข้าสองอาทิตย์แล้วล่ะนะครับมันก็เริ่มยาวแล้วนะครับเริ่มหาค้างหาหยังแล้วนะครับพี่น้องมื้อนี้ก็มีโอกาสนะครับว่างก็เลยสิพาพี่น้องมาเฮ็ดค้างบวบงูกันนะครับพี่น้องครับครับผมปะพี่น้องครับผมไปเฮ็ดค้างบวบงูนำกันครับผมไป ครับผมพี่น้องครับตอนนี้ผมกะมาอยู่อ่าหม่องที่ผมปลูกบวบงูไว้แล้วนะครับผมก็เฮ็ดอ่าห้างอันนี้ไว้แล้วนะครับแต่ว่าอันทักอันเนี้ยเขาทักเป็นช่องนะครับให้ ให้ราก อ่าให้ปลายให้เครือบวบงูขึ้นเนี่ยมันเฮ็ดยังบ่แล้วครับเพิ่งเฮ็ดได้แค่หอดหม่องนี้นะครับพี่น้องเดี๋ยวสิมาเฮ็ดต่อให้มันแล้วครับพี่น้องครับผมไปไปเฮ็ดนำกันครับมาเฮ็ดซอยกันครับพี่น้องครับมามามาครับผม ครับผมพี่น้องตอนนี้ก็เฮ็ดค้างบวบงูเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับโอ้ใส่เวลาเติบหนึ่งอยู่นะครับพี่น้องครับผมเฮ็ดอยู่ผู้เดียวนะครับบ่มีผู้ซอยนะครับจะได้กระสู่คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องอยู่หม่องใดก็ตามสร้างนะครับแจใดก็ตามแต่ก็ขอให้สู้ๆนะครับพี่น้องครับทุกอาชีพนะครับต้องการกำลังเอิกกำลังใจเนาะอ้ายปองชัยผู้นี้ส่งกำลังเอิกกำลังใจให้กับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับของอ้ายปองชัยสุขูสุคนสู้หม่องสู้บอลกันแล้วกันจ้าพี่น้องจ๋า นี่ครับให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับค้างบวบงูนะครับเฮ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องครับ อันนี้ปลูกตะกอนมูนะครับพี่น้องนี่เลื่อยแล้วนะครับนี่เลื่อยขึ้นห้างแล้วครับนี่ อันนี้ปลูกที่หลังนะครับกำลังเริ่มเริ่มเลื่อยนะครับพี่น้อง โอ้ตรงนี้เขาต้องเอาน้องขึ้นแล้วเนี่ยเอาเพิ่นขึ้นนะครับ ต้องขึ้นฮ้านนะครับต้องขึ้นฮ้านจะไปไหนจะเลื่อยไปไหนจ้านี่ เพิ่นขึ้นฮ้านนะครับพี่น้อง อันนี้โอ้อันนี้เลื่อยยาวนะครับพี่น้องครับเนี่ย โอ้ยถุงพลาสติกก็มีอันนี้เลื่อยขึ้นแล้วนะครับ นี่อันนี้ก็ต้องจับเพิ่นขึ้นฮ้านนะครับ บวบเหี่ยวบวบงู นี่จับเพิ่นขึ้นฮ้าน <laughs> เอาติดตามเบิ่งผลงานนะครับพี่น้องครับสิเป็นจังใดครับผม สิสำเร็จบ่นะครับในการปลูกบวบงูนะครับ ฝากติดตามผลงานนะครับพี่น้องครับในการปลูกบวบงูนะครับบ่รู้ว่าจะสำเร็จหรือไม่นะครับพี่น้องครับจังใดก็เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะพี่น้องเด้อนะครับทุกหม่องทุกบอนทุกกรรมทุกฝ่ายนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับพี่น้องครับขอให้มีความสุขอยู่ดีมีแห้งกันสุขุสุขคนกันแล้วกันนะครับพี่น้องครับมื้อนี้อ้ายปองชัยไปแล้วนะครับล่ำลาไปสักวันนะครับพี่น้องแดดฮ้อนฮ้อนนะครับมื้อนี้ อากาศหนาวแต่ว่ายังมื้อเว้นฮ้อนนะครับยังมื้อเช้านี่อู้หนาวครับช่วงนี้ครับเป็น อ่าช่วงหน้าหนาวเข้ามาแล้วนะครับพี่น้องจังใดก็ฝากดูแลสุขภาพร่างกายของตัวของน้ำในกันแล้วกันเนาะนะครับพี่น้องครับอยู่ดีมีแห้งกันสุขุสุขคนครับพี่น้องครับโชคดีมีชัยกันทุกท่านนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับ